สถานที่ก่อสร้างมีความเสี่ยงในตัวมันเองอยู่แล้ว
ครับ
เด็กเนี่ย5 ถึง 6 ขวบเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขนาดนั้น
พ่อแม่ที่เขาออกไปทำงานด้วยกันเขาก็จะเอาลูกไปด้วย ก็เป็นห่วงเหมือนกัน
เด็กเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นคนต่างชาติก็ตามทีเนี่ยแล้วควรจะมีพื้นที่จำกัดเพื่อให้เขาได้มีการพัฒนาได้มีความปลอดภัยเหมือนกับพัฒนาขั้นพื้นฐานของเด็กเนี่ยผมเชื่อว่าของเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญผมว่าถ้าเกิดเริ่มคุยกับพวกผู้รับเหมาให้เขามีจิตใต้สำนึกเรื่องพวกนี้ด้วยก็ดีนะช่วยกันคนละไม้คนละมือคุณดูดิสายไฟเอ่ยท่อเอ่ยตะปูเอ่ยอะไรเอ่ยพวกนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงเราต้องมีการทำอะไรสักอย่าง
พี่ทำโรงเรียนตอนไหนอะ